ค่ะคำถามจากคุณเอกนะคะ ถามว่าผมเกิดมาแม่ก็ตายเลย เกิดมาไม่ถึงเดือนแม่ก็ตาย แบบนี้ผมบาปไหม และทำกรรมอะไรมาในอดีตครับ
เวลาเราพูดเรื่องว่าใครเป็นคนบาปหรือว่าใคร มีบาปมีกรรมอะไรติดตัวมาเนี่ยนะเรามักจะมองกันเรื่องเด่นๆมองกันเรื่องรูปแบบชีวิตที่มันชัดเจนอย่างเช่นบางทีขาดพ่อขาดแม่หรือว่า มีช่วงต้นวัยของชีวิตเนี่ยที่ยากลำบากนะครับอย่างชัดเจนไม่มีเหมือนคนอื่นเขาอะไรต่างๆเนี่ย จริงๆมันก็ เหมือนกับว่าเราเนี่ยโดดเดี่ยว อยู่กับชะตากรรมแบบหนึ่งๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ ทุกคนในโลกไม่มีเว้นเลยเนี่ย 7,000 8,000 ล้านคนเนี่ย จะต้องมีข้อด้อยอะไรอย่างหนึ่ง ที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น นะหรือว่า บางทีมองเห็นเนี่ยแต่ไม่นึกว่าเขาจะเกิดความรู้สึกอะไรมากมายขนาดนั้นแต่อย่างกรณีของ บุพการีนะครับคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถ้าขาดไปเนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับ เกิดมาพร้อมกับถูกติดตั้งความเศร้าอะไรบางอย่างไว้ความขาดหายอะไรบางอย่างไปจริงๆที่ มันชัดเจนสำหรับเจ้าตัวนะแต่ อย่างบางคนเนี่ยเขามีความรู้สึกอันนี้พูดแบบเปรียบเทียบนะเพื่อให้เห็น อีกด้านหนึ่งนะครับว่าบางคนเนี่ยมีพ่อมีแม่ครบจริง เห็นว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นใคร แต่ความรู้สึกว่าพวกท่านเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยไม่เคยมีเลยนะ อย่างนี้ บางทีมันอาจจะหนักแล้วก็เจ็บหัวใจมากกว่าคนที่ขาดไปรู้แล้วรู้รอดตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ได้นะ ไอ้การที่เราจะมาบอกมาตัดสินว่าตัวเองเป็นคนบาปหรือว่ามีบาปมีกรรมอะไรติดตัวมาแบบที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเนี่ย เป็นการเอาความรู้สึกที่ เราเกิดมาได้ชีวิตเดียวเนี่ยนะมาเป็นเครื่องตัดสินถ้าหากว่าเราเกิดได้ชาติหนึ่งเนี่ยหลายๆชีวิตนะแปลงร่างเป็นใครไปแล้วก็เอาความรู้สึกที่อยู่ในส่วนลึก ที่มันเป็นปมที่มันเป็นไอ้ความรู้สึกที่ขาดที่ความรู้สึกที่พร่องของชีวิตนะมาเปรียบเทียบกันดูจะเห็นนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบไปกว่ากันสักเท่าไหร่นะ โอเคว่า เราถ้าพูดเรื่องเวียนว่ายตายเกิดถ้าพูดเรื่องไอ้ การต้องได้รับผลจากตัวตนก่อนที่เราลืมไปแล้วว่าเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงชื่อแท้อะไรเนี่ยนะ ไม่สามารถจดจำได้ว่าตัวเองไปทำอะไรไว้ นะ ได้แต่มารับผลสิ่งที่ตัวตนก่อนมันทำไว้โดยที่ตัวตนนั้นมันก็ไม่รู้หรอกว่าจะต้องมาได้รับผลยังไงนะเนี่ยความโหดร้ายของสังสารวัฏอยู่ตรงนี้นะไม่มีใครได้เปรียบไม่มีใครเสียเปรียบใครหรอกตรงเรื่องของความไม่รู้ว่าเคยไปทำอะไรไว้แต่มาได้เปรียบเสียเปรียบเอาตรงที่วัดว่าคนอื่นเขามีพ่อมีแม่ทำไมเราไม่มีนะแต่จริงๆคนที่เขามีพ่อมีแม่หลายคนเลยนะบอกว่ารู้อย่างนี้ไม่มีพ่อไม่มีแม่ซะยังดีกว่าเนี่ยอันเนี้ยก็ แล้วใครได้เปรียบใครเสียเปรียบอะถ้าหากว่าเรามาวัดกันตรงนี้เนี่ยนะ เราเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้า เรามองว่าเรา จะไปเคยทำบาปทำกรรมอะไรมาก็แล้วแต่แล้ว มีผลให้ ต้อง มีความขาดในชีวิตเนี่ยเราลองมาคิดดูดีไหมว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนเกี่ยวกับเรื่องของการทำทานรักษาศีลไว้อย่างไรนะแล้วก็ไม่ใช่มองกันเล่นๆว่าศีลห้ามีการห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักขโมยห้ามโน่นห้ามนี่อะไรแต่เรามองว่าเราจะมีจิตที่มันไม่เป็นภัยไม่เป็นโทษ กับคนอื่นทั่วโลกไปตลอดชีวิตนะแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ยิ่งเรา มันจะเกิดความเข้าใจขึ้นมาเองนะด้วยจิตของเราเองนะว่ายิ่งเรารักษาศีลหรือว่ายิ่งเราเนี่ยได้ทำทานนะทำลายความตระหนี่นะไม่เลือกแล้วก็เป็นการให้แบบไม่เลือกหน้านะทั้งในส่วนของการให้สิ่งที่ให้ได้ไม่ว่าจะเป็น เศษเงินหรือว่าแรงงานสมองนะหรือว่าจะเป็นเวลาอะไรก็แล้วแต่ ยิ่งเราให้ได้มากขึ้นเท่าไหร่ยิ่งมีความรู้สึกเต็มนะยิ่งมีความรู้สึกว่าชุ่มชื่นยิ่งมีความรู้สึกว่าความตระหนี่มันถูกทำลายไปทีละเปลาะทีละเปลาะนะยิ่งเรารักษาศีลได้มากข้อขึ้นเท่าไหร่ไอ้ เวลามีเรื่องยั่วยุนะให้ต้องฆ่าฟันให้ต้องทำร้ายกันนะทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจอะไรกันเนี่ยแล้วเราไม่เบียดเบียนเราไม่ทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะยิ่งศีลเต็มขึ้นเท่าไหร่ใจของเรานะยิ่งรู้สึกถึงความสะอาดสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้นจากไอ้สภาพจิตมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่เกิดมาพร้อมกับความบกพร่องอันเกิดจากกิเลสนะ มันกลายเป็นเต็มขึ้นเต็มขึ้นเต็มขึ้นจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่านี่แหละที่เรียกว่าความปลอดภัย ความปลอดภัยความสุขความเบาความสบายใจไม่เดือดเนื้อร้อนใจ นะทั้งในปัจจุบันแล้วก็มั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยมัน ก็จะปลอดภัยอย่างนี้แหละอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสนะคนที่มีศีลสะอาดบริสุทธิ์เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ทำความเดือดเนื้อร้อนใจนะมันจะเห็นเลยว่าเป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมคือกรรมที่ให้ผลในชาติปัจจุบันเป็นความไม่เดือดเนื้อร้อนใจนะ